สวัสดีครับผม Aod Smart นะครับห่างหายไปนานนะครับกับการทำคลิปนะครับซึ่งวันนี้ผมมาพร้อมกับของเล่นใหม่นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับของเล่นตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวกล่องไฟฉายเลเซอร์นั่นเองนะครับตัวนี้ผมได้มาจาก Lazada นะครับสั่งมาจากจีนนะครับ Made in China นะครับเดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันเลยนะครับว่าสินค้าข้างในจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือชื่อรุ่นของมันนะครับ ดับเบิลยู อี เอ็กซ์ สี่หนึ่งเก้า นะครับ บี เค ก็คือเป็นสีดำนะครับ เลเซอร์เป็นตัวสีเขียวนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย แกะกล่องด้านในนะครับ ก็จะเจอกับ เจ้าตัวกล่อง ที่เป็นกล่องเคสแบบนี้ให้มานะครับบุด้วยโฟมนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นเจ้าตัวกล่องไฟฉายเลเซอร์นะครับตัวนี้นะครับมี code number มาให้ด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็เป็น marking ร่องลึกนะครับ อย่างนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นให้จับราง Picatinny ยี่สิบ มิลนะครับมีน็อตหมุนตรงนี้นะครับ ก็จะมีสวิตช์ ปรับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับว่าปรับยังไงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นขวาปิดอย่างนี้นะครับเปิดได้นะครับตรงนี้เป็นไฟฉายตรงนี้เป็นเลเซอร์นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาลองใส่ถ่านแล้วก็ทำการ test กันเลยนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะ test เดี๋ยวเรามาดูด้านในกล่องนะครับว่าเขาให้อะไรมาอีกบ้างนะครับ ที่ให้มาก็จะเป็นหางหนูนะครับอย่างนี้เนาะ แล้วก็ใต้ฝานี้มีอะไรอีกอ่าก็มีเทป สาม เอ็ม ให้ติดกับหางหนูตัวนี้แล้วก็ไปแปะกับรางปืนได้นะครับ อย่างนี้ ส่วนอันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ที่ให้มาให้ติดในนี้นะครับเนี่ยมันจะบอกให้ติดตามจุดต่างๆเดี๋ยวผมจะติดให้ดูนะครับโอเคแล้วอันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งานวิธีการใส่แบตนะครับวิธีการปรับนะครับโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาลองใส่ถ่าน test กันก่อนดีกว่านะครับว่า เออมันติดหรือเปล่าขออนุญาตเก็บกล่องนะครับผมจะเอามาเฉพาะที่ผมจะใช้นะครับ โอเค ถ่านนะครับถ่านก็จะใส่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะแกะออกมา โอเค ถ่านเป็นถ่าน ขนาด ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ นะครับจำนวนสองก้อนเนาะ หาซื้อได้ตามเซเว่นนะครับแล้วก็ใส่ลงไปเอาขั้วบวกลงไปนะครับ นี่ แล้วก็ปิดฝา อย่างนี้นะครับ โอเค โอเค อันนี้คือเลเซอร์เป็นสีเขียวนะครับที่ผมสั่งมา เดี๋ยวผมจะลองปรับอันนี้คือสุดก็คือปิดนะครับสุดขอโทษนะครับสุดเหมือนจะเป็นตัว ไอ อาร์ ป่ะเขาเรียก ที่เหมือนกับโหมดกลางคืนนะครับเนี่ยมันมีแสงสีแดงโผล่ออกมา มันจะต้องใช้แว่น พิเศษในการดูแสงนี้นะครับอันนี้เห็นแวบๆถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับถ้าใครมีความรู้เยอะกว่าผมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เห็นไหมครับเห็นที่มือผมไหมนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูมันมีแสงออกมาเห็นไหม อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งพอปรับ เลื่อนขึ้นอีกหนึ่งครั้งที่ เอ แอล มันก็จะเป็นเลเซอร์เขียวนะครับนี่ค่อนข้างสว่าง พอปรับอีกทีนึง ก็จะเป็นเลเซอร์กับไฟฉายนะครับออกพร้อมกันเห็นไหมครับ เลเซอร์กับไฟฉายออกพร้อมกัน ปรับอีกทีนึง อันนี้ก็คือ ปิดนะครับ ปรับสุดก็จะเป็นไฟฉายอย่างเดียว อ่า นี่คือปิด ปิดคืออยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะทำการติดตั้งในตัวปืนนะครับผมจะงานติดสติกเกอร์ก่อนเดี๋ยวเรามาดูว่าสติกเกอร์ติดยังไงบ้างนะครับเพื่อความสวยงาม โอเคครับเดี๋ยวเรามาทำการติดสติกเกอร์กันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกติดตัวนี้นะ แกะออกมาเลยนะครับนี่ ตัวนี้ผมจะทำการติดด้านบนนะครับนี่ นี่เห็นไหมครับมันจะมีช่องไว้ให้ตรงนี้นี่ นี่นะครับแล้วก็ติดเข้าไปเลย สอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ติดจากฝั่งนี้ง่ายกว่า นี่ เรียบร้อย เห็นไหมครับจากโล้นๆมันก็จะดูสวยงามขึ้นนะครับ ขอปรับมาที่ปิดก่อนนี่ จากโล้นๆก็จะดูสวยงามขึ้นนะครับแล้วก็ติด อันนี้ อันนี้ติดอันไหนดีก็มีอยู่เหมือนมันเหมือนกันหมดนะอันนี้ ก็ติดอันนี้ก็ได้ อ่าติดให้เต็ม โอเคครับ เรียบร้อยนะครับประมาณนี้นี่ทีนี้เห็นไหมครับสวยงามขึ้นนะครับจากว่าโล้นๆไม่มีอะไรพอติดสติกเกอร์เข้าไปโอเคเดี๋ยวข้างใต้นี้ ก็จะเลือกติดเป็นตัวนี้นะครับ อ่า มีอีกช่องหนึ่งเห็นไหมครับ ทำการติดลงไปเลย โอเคครับ เรียบร้อยครับ ติดสติกเกอร์ครบทุกด้านแล้ว เดี๋ยวลองลองไปติดกับตัวปืนดีกว่านะครับ ว่าติดแล้วจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ปืนที่ผมจะทำการใช้ติดเจ้าตัวกล่องไฟฉายเลเซอร์ ตัวนี้นะครับ ก็คือเจ้าตัว เอ็ม เค แปด นะครับ ค่าย จี แอนด์ จี นะครับ โอเค นี่คือรูปร่างหน้าตาของมันนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันยังขาดอะไรไปจุดนึงนี่เห็นไหมครับ ล้นๆตรงนี้ ผมก็ทำการติดกล่องแบตลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำการติดตั้งกันเลยนะครับ ว่าติดแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะมีน็อตอยู่นะครับ ให้เราขันแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ โอเค ยันติดอยู่ประมาณนี้นะ อยู่ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมลองติดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง โอเคครับ และผมได้ทำการติดตั้งลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะ โอเค ดูตัวปืนภาพภาพรวมนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ โอเค อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมแนะนำไปนะ ก็คือเจ้าตัวหางหนูที่เขาให้มานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปเทสหางหนูกันดีกว่าว่าที่เขาให้มามันจะใช้ได้ไหมและใช้งานยังไงนะครับ ตั้งปืนเอียงมาทางนี้นิดนึง นี่นะครับ เพื่อจะได้ให้เห็นเจ้าตัวเลเซอร์ไฟฉายนะครับ อ่า มันจะมีปลั๊กให้มาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปจากรูที่มีมา จึ๊บ โอเค อันนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำการเปิดไฟฉายก่อน อ่า อันนี้ผมจะใช้เจ้าตัวหางหนูตัวนี้นะครับ ในการเปิดนะครับ เห็นไหมครับ กดติดปล่อยดับ กดติดปล่อยดับนะครับ ถ้ากด double click อย่างนี้นะครับ สองครั้งมันก็จะติดค้างนะครับ นี่เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองหมวดเลเซอร์กัน อ่า เห็นเลเซอร์ใช่ครับ กดติดปล่อยดับนะครับ double click อ่า เลเซอร์ก็จะติดนะครับ เห็นเลเซอร์ไหมครับ อันนี้นะ โอเค นี่คือวิธีการใช้หางหนูนะครับ ส่วนตรงนี้เขาจะมีกาวมาให้นะครับ เมื่อกี้จำได้แล้วก็แปะที่เราต้องการนะครับ แปะตรงไหนก็ได้นะครับ นี่ จะวนมาฝั่งนี้ แล้วก็แปะหาที่แปะตามสะดวก แต่ผมจะไม่ใช้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมแปะเจ้าตัวไฟฉาย ไฟฉายที่ติดแยกไปแล้วนะครับ ก็เลยจะไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะกดจากตรงนี้แทนนะครับ อืม เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง test เลเซอร์กันดีกว่านะครับ ว่าเลเซอร์จะใช้งานได้จริงไหมนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเลเซอร์มันสามารถ adjust ได้ด้วยนะครับ ให้ดูฝั่งนี้ ก็คือสามารถปรับซ้ายขวาขึ้นลงได้เหมือนกับกล้องนะครับ นี่ ผมลืมแนะนำไปตอนแรกนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมยกกล้องมาให้ดูดีกว่า อันนี้นะครับ อันนี้คือปรับขึ้นลงนะครับ อันนี้คือปรับซ้ายขวานะครับ ซึ่งผมได้ปรับไปแล้วแหละตอนนี้ เดี๋ยวเรามาลองเทสกันดีกว่านะครับ ว่าเลเซอร์มันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ส่วนเจ้าตัวไฟฉายนะครับ เจ้าตัวไฟฉายความสว่างมัน เอ่อ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ด้วย ด้วยผมมีไฟฉายสองตัวคือตัวนี้ด้วยไงครับ มันก็ทำให้แบบ พอใช้ใช้ได้นะครับ เนี่ยไฟฉายตัวหนึ่ง เห็นไหมครับ อ่า ทีนี้เรามาพูดถึงเลเซอร์กันดีกว่านะครับ เลเซอร์นะครับ มันสามารถ adjust ได้อย่างที่บอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูแสงของมันและความแม่นยำนะครับ ว่า ปรับแล้วมันจะแม่นตามเส้นเลเซอร์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ